คลิปนี้เนจะมาถามอาการแม่ที่หลังจากกินสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงนะว่ากินแล้วมันมีอาการเป็นยังไงบ้าง
อืม เออ ถ้าเบาหวานความดันนะตอนนี้ที่ก่อนเป็นเยอะตอนนี้มาตรวจแล้วไม่มีความดันเบาหวานหมดเลย อ่ากินยาตัวนี้แหละ
กินแม่กินมา3
อืม
ขวดแล้วเนาะ
อืม2 ขวดกว่าเนี่ย 3 ขวดเนี่ย
อ๋อ อันนี้ขวดเนี้ยขวดที่3นะคะ
อ่า
แล้วเวลาแม่กินการขับถ่ายของแม่เป็นไงบ้าง
เออธรรมดา
แล้วนอนหลับดีไหม
รับ <laughs> ก็ดีกว่าเก่านะรับแค่เที่ยงคืนอืม
ดี ต้องค่อยๆกินเนาะแต่คือผลคือว่าเบาหวานมันไปตรวจแล้วเป็นยังไงนะคะ
อ่าอ่า อืม หมดเลยตอนนี้ไม่มีเบาหวานความดันหมดอืม
อ๋อใช่ใช่ ตอนนั้นแม่เขามีปัญหาเรื่องเป็นเบาหวานก็พยายามหาตัวนั้นตัวนี้มาให้ทดลองทานนะ
อืม เออ ก่อนนั้น ไปจริงก็300 กว่า200 กว่าเบาหวานความดันนะ ตอนนี้ไม่มีตรงที่อ่า
แล้วปวดเข่าดีขึ้นไหมคะ
อ่าค่อยดีไม่ค่อยปวดแล้วไม่ค่อยปวดแล้วอ่าอ่าอ่า
เพราะตอน จ้ะ ก็เดี๋ยวแล้วเวลาที่แม่กินวันละเท่าไหร่
กินเช้าเย็นก่อน
เช้าเย็น
อาหาร
แล้ววิธีกินของแม่ไหนกินโชว์ให้หน่อย <laughs> แม่ บอกให้แม่
ไม่ได้ใส่แก้ว
บอกให้ใช้จอกก็ไม่ใช้ก็บอก ดกเอาอย่างนี้มันได้เยอะดี
กระดก สองอึกใหญ่ๆแหละอ่า
ลองทดลองกินให้ดูหน่อย
อืมอืม
โอ้
อืม
อ๋อกระดก2 อึก
สองอึกใหญ่ๆอ่ะ
ก็ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับใครที่ทานอยู่แล้วแล้วดีก็ทานไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่มีสเตียรอยด์มั่นใจได้เพราะเนี้ยกล้ามาให้แม่ทานเพราะว่ามันไม่มีสเตียรอยด์เนาะตัวเองก็ทานด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ขับถ่ายไม่ดีไม่ค่อยขับถ่ายสมุนไพรตัวนี้จะตอบโจทย์ได้เป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกาต์รูมาตอยด์ทานได้ทั้งหมดเลยค่ะ